โรงเรียนบ้านบัวสะพังวิทยาอำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ถือเป็นโรงเรียนที่มีการส่งเสริมการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่น โดยเฉพาะ การถ่ายทอดความรู้ด้านศิลปะการแสดงหมอลำ ด้านดนตรีพื้นบ้านให้กับนักเรียน ถือเป็นการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยการส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning ให้สอดคล้องกับบริบท ของสถานศึกษาให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดและความสนใจ โดยการเรียนรู้อย่างมีความสุข ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา พัฒนาผู้ที่มีความสามารถด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ ผู้เรียนได้ใช้ความรู้ทักษะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อการสร้างสรรค์ผลงาน และได้บูรณาการเข้ากับหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน
สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายณัฐวุฒิบุรีแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบัวสะพังวิทยา ตำบลสว่าง อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สกลนครเขต 2 ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนจำนวน 264 คน และมีโรงเรียนบ้านโนนพอกมาเรียนรวม มีจำนวนนักเรียน 34 คน โรงเรียนได้ศึกษาข้อมูลได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของผู้เรียน และให้นักเรียนได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อให้ผู้เรียนไม่ลืมรากเหง้าของความเป็นสกลนคร จึงได้นำเอาเอกลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่างๆ มาปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน ต่อไปนี้การเรียนรู้จะไม่หยุดอยู่เพียงแค่ภายในห้องเรียนเท่านั้น การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา โดยมีครูเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ เพิ่มความสามารถพิเศษด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ให้กับผู้เรียน และผู้เรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ จึงได้จัดตั้งวงโปงลางดอกบัวตูมโรงเรียนบ้านบัวสะพังวิทยาขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายธินวัฒน์ชัยชุน ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบัวสะพังวิทยา ก็สอนในรายวิชาดนตรีสำหรับโรงเรียนบ้านบัวสะพังวิทยานะครับก็ได้มีการสนับสนุนความสามารถในการเล่นดนตรีของนักเรียน จึงได้มีการจัดตั้งวงโปงลางขึ้น โดยให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติกับเครื่องดนตรีจริงนะครับจนเกิดความชำนาญ นักเรียนสามารถเข้าใจทฤษฎีดนตรีและการเล่นเครื่องดนตรีมีความสุขในการเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองเลือกนะครับและก็สนใจและมีสมาธิและพัฒนาศักยภาพทางด้านดนตรี เกิดความภาคภูมิใจ และก็มีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นครับ ดำเนินการยกระดับความสามารถและศักยภาพด้วยการร้องการเล่นดนตรี จัดการเรียนการสอนดนตรี ด้านเครื่องดนตรีพื้นเมือง ก็อย่างเช่นแคนพิณโหวดโปงลางเป็นต้น ก็มีการจัดการเรียนการสอนการฝึกซ้อมดนตรีนะครับในคาบชุมนุมคาบลดเวลาเรียน และก็ในช่วงหลังเลิกเรียนของทุกๆวันนะครับหรืออาจจะเป็นในช่วงเสาร์อาทิตย์ และก็ในช่วงปิดภาคเรียนปิดเทอมนะครับโดยเริ่มต้นจากการเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีก่อน ก็อย่างเช่นการฝึกซ้อม การเขียน การอ่านโน้ต การจับจังหวะ การแยกเสียงดนตรี เพื่อทำความรู้จักเครื่องดนตรี และเข้าสู่ภาคปฏิบัติ โดยเน้นสุนทรียภาพในการเลือกเครื่องดนตรีของนักเรียนตามความชอบความสนใจที่มีต่อเครื่องดนตรีนั้นๆเป็นสำคัญ ฝึกฝนให้ผู้เรียนคุ้นชินกับเครื่องดนตรีนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อให้บริการทั้งกิจกรรมภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียนอย่างเสมอ จนเป็นที่ยอมรับเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โรงเรียน และมีส่วนร่วมกับทั้งชุมชน ภาครัฐ และก็เอกชน จนเป็นที่รู้จักในชื่อวงโปงลางดอกบัวตูม ก็มีการตอบรับและเป็นที่นิยมในงานรื่นเริง งานรับแขกบ้านแขกเมือง และงานประเพณีต่างๆ ปีการศึกษา 2566 นะครับโรงเรียนบ้านบัวสะพังวิทยาก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ 71 ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวงโปงลาง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเดี่ยวพิณ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเดี่ยวแคน รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเดี่ยวโปงลาง และก็รางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันเดี่ยวโหวตในระดับเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา พัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ยังเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อสังคม และก็มีความรักซาบซึ้งในศิลปะวัฒนธรรมอีสาน พร้อมทั้งจะช่วยเผยแพร่ศิลปะให้สืบทอดต่อไป เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ก่อให้เกิดคุณค่าและมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญต่อผู้คน สังคมที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ในทั่วทุกมุมโลก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรมัตถ์บาดีครับ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับ ตำแหน่งที่เล่นคือพิณครับ ก็นะครับ ผมฝึกเล่นพิณตั้งแต่ป .4 ครับ สาเหตุที่ชอบนี่เพราะว่าผมเห็นรุ่นพี่เล่นในวงมาก่อนครับ แล้วก็ผมอยากเล่นได้เหมือนพี่ๆบ้างครับ ผมได้ชื่นชอบนะครับในเสียงพิณเพราะว่าความไพเราะสนอหูของเสียงพิณครับ หลังจากที่ผมได้เข้ามาเล่นในวงนะครับ ก็ทำให้ผมได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ผมภูมิใจทุกครั้งเวลาที่ได้แสดงในงานต่างๆ และเข้าแข่งขันจนประสบความสำเร็จ ทั้งในระดับเขตและระดับประเทศครับ ผมจะฝึกเล่นพิณไปเรื่อยๆ เพราะอาจนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ครับ ขอบคุณครับ